ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดีตอนจบ แต่ความจริงแล้วพระนางสามาวดีก็ยิงห้าร้อยจบไปแล้ว ก็หมายความว่าท่านถูกเผา ด้วยก่อนที่ท่านจะถูกไฟเผา สิ่งที่ท่านได้รับนั่นก็คือเป็นพระสกิทาคามีบ้าง เป็นพระอนาคามีบ้าง พระอาศัยจิตที่ท่านบริสุทธิ์เห็นทุกขเวทนา ว่าไฟมันกล้ามันพุ่งเข้ามาความร้อน ท่านก็แนะนำคนทั้งหลายว่าอย่าสนใจกับทุกขเวทนาให้มากเกินไป ตั้งใจคิดว่าการเกิดมันไม่ดีอย่างนี้ แล้วก็จงอย่าทำการจะทำจิตใจโกรธในนมาคันธิยพราหมณ์ และมาคันธิยาทั้งสองสองอาหลาน เพราะท่านทราบแล้วว่ากรรมนี้ไม่ใช่ใครต้องเป็นสองคนนี้แน่ แล้วก็ตั้งใจคิดว่าร่างกายมันไม่ดีที่ประกอบไปด้วยอาการฐานที่สอง อารมณ์นี้ของบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาตั้งใจไว้มั่น ความดีใดที่ท่านทั้งห้าร้อยหนึ่งองค์ ท่านได้รับแล้วเราทำตามท่านเราก็เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็คงมีผลตามนั้น มาว่ากันถึงว่านางมาคันธิยา ฆ่าคนตั้งห้าร้อยกับหนึ่งคนแล้วก็เป็นพระอริยเจ้า สิ่งที่เป็นความสำคัญก็คือเป็นภรรยาของพระราชาเป็นมเหสี กรรมนี้เป็นกรรมหนักมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเขาต้องรับกรรมสนองกรรมของเขาแน่นอน เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสว่าผลกรรมที่เขาจะได้รับ อันดับแรกเป็นความดี คือนี่คอมันจะไอ เป็นความดีเป็นความดีที่จึงได้ที่พระราชาทรงประทานให้ ทรงประทาน รางวัลให้เล็กน้อยแล้ว ก็ไม่น้อยใหญ่มากเป็นที่พอใจของนาง ยังบอกว่ามีญาติเท่าไหร่ เราจะรับเข้ามาเลี้ยงดูเพราะเราไว้วางใจในความดีของเธอ พระนางมาคันธิยาก็หลงกล ก็เรียกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย พระนางมาคันธิยาหลงกลคนนี้ แจ้งว่าญาติของตนมีที่ไหนให้มาพร้อมกันพระราชาจะเลี้ยงดู และบางคนที่มีความโลภคือว่าถึงมีมีมีกรรมเสมอกัน ที่ไม่ได้เป็นญาติของพระนางมังคณิยาก็ติดสินบนกับเจ้าพนักงาน เอาให้แจ้งไปด้วยว่าฉันเองก็เป็นญาติ เขาได้รับรางวัลเขาก็เขาก็แจ้งให้ทราบว่าเธอก็เป็นญาติเช่นเดียวกัน เนี่ยไอ้ระบบการเงินการทองแบบนี้มันไม่มีเฉพาะสมัยปัจจุบัน นี่ก็ลือกันว่าคนไปทำงานต่างประเทศหนังสือพิมพ์ลง เสียเงินเสียทองแล้วก็ไม่ได้ไป แต่เรื่องราวของนางมาคณิยานี่ใช้เสียเงินแล้วก็ได้เป็นญาติ ประกาศคนเป็นญาติหมดถามว่าพระราชาถามว่ามีอีกไหม พระนางมาคณิยาก็บอกไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะหมดเท่านี้ รวมแล้วก็ประมาณห้าร้อยเช่นเดียวกัน พระราชาจึงเรียกประชุมคนทั้งหมดและเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ว่าวันนี้เราจะประทานความดีแก่พระนางมังคณิยากับบรรดาญาติทั้งหลายที่มีความหวังดีต่อเรา ฉะนั้นจึงสั่งให้จับพระนางมังคณิยากับหญิงทั้งกับคนทั้งหมดที่ประกาศตนว่าเป็นญาติ มัด สบายๆมัดแล้ว หลังจากนั้นให้คนขุดหลุมที่พระลานหลวงคือที่สนามหลวง ขุดลงไปลึกแค่เอว ให้คนทั้งหลายเหล่านั้นลงไปอยู่ในนั้นแล้วก็กลบหลุม สำหรับพระนางมังคณิยานั้นไม่ได้ลงหลุม ให้ตั้งขาอย่างคือคา ให้มั่นคงมัดให้ตัวให้ตรง แขวนขึ้นไปจับมือทั้งสองแขวนแขนสองแขวนขึ้นไป ให้เท้าถึงดินวิดวิดจะถึงปลายเท้าถึงวิดวิด เอาปลายเท้าทาบก็ไม่ได้ แล้วก็ให้เอาผ้ายัดปากเขาไว้ ห้ามไม่ให้ร้อง เพราะเมื่อผ้ายัดปากมือมันเอามาแก้ไม่ได้มันก็ร้องไม่ออก หลังจากนั้นก็ให้คนเอาฟางมาโรยลงมากองกองทับคนทั้งหมดที่ขุดหลุมแล้ว แล้วก็สั่งเอาไฟจุด เอาไฟจุดเมื่อไฟก็คลอกหนังมันตายหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบ หลังจากนั้นเอาช้างเทียมไถเหล็ก ไถคนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่จนละเอียดทับถมไว้กับแผ่นดินเป็นปุ๋ยอย่างดี นี่รางวัลที่พระเจ้าเทนประทานแก่ญาติของพระนางมาคันธียา สำหรับสำหรับพระนางมาคันธียาได้รับประทานเป็นพิเศษ คือรางวัลพิเศษยิ่งใหญ่กว่าบุคคลใดทั้งหมด ท่านให้ใช้กระทะ ใส่น้ำมันตั้งเตาให้เดือด แล้วก็ปาดเนื้อล่ำๆอย่างคนขาคนแขนนี่เป็นต้น เขาว่านางมาคันธียามาทีละชิ้น ทอดให้สุกแล้วบังคับให้นางมาคันธียากินทำอย่างนั้นจนกระทั่งนางมาคันธียาตาย เมื่อพระทั้งหลายในตอนเช้าทราบข่าวแล้วก็มาเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าพระนางสามาวดีถูกไฟเผาตาย พระนางมาคันธียาถูกเชือดเนื้อทอดให้กินบรรดาคนทั้งหลายที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติที่อยากจะเป็นญาติ ต่างคนก็ต้องต่างตายจากไฟเผาและไถเหล็ก บรรดาพระทั้งหลายจึงได้กราบทูลองค์ถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า หญิงห้าร้อยคือพระนางสามาวดี กับอีกห้าร้อยคนนั้นเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยเจ้า ทำไมจะต้องมาถูกเผาตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงทั้งหลายห้าร้อยนี้นั้นเดิมที เป็นบริวารของพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าแปดองค์ทรงถวายภัตตาหารในฤดูฝนเสมอ เมื่อสิ้นสี่เดือนแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลาไป อีกเจ็ดองค์ท่านเข้าป่าไปไปป่าหิมวันตประเทศคือป่าใหญ่ ตีองค์หนึ่งนั้นไม่ไปไปนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ชายแม่น้ำ ในดงหญ้าทึบซึ่งมองไม่เห็นตัวการเข้านิโรธสมาบัติของท่านใช้เวลาเจ็ดวัน วันหนึ่งพระราชานำหญิงห้าร้อยทั้งหลายเหล่านี้ไปอาบไปสรงน้ำเธอก็เล่นน้ำจนสนุกสบาย มากเกินไปมันก็หนาว ลุกขึ้นมาขึ้นมาข้างบนตลิ่ง ก็หากอหญ้าที่เป็นพุ่มใหญ่เมื่อเอิญพระปัจเจกพระเจ้าท่านนั่งในนั้นมองไม่เห็น มันรกจัด ก็เอาไฟเข้ามาจุดเพื่อจะผิงไฟ เมื่อหญ้าไหม้หมดลงไปแล้วนั้นไซปรากฏพบพระปัจเจกพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าการเข้านิโรธสมาบัติอันตรายย่อมไม่มีกับท่าน ใครจะเอาช้างมากระทืบก็ไม่รู้สึก แจ้กระบองมาตีหินมาทับก็ไม่มีอันตราย แต่ว่านางทั้งหลายไม่ทราบ เข้าใจว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าตายแล้ว แต่ว่าถ้าว่าคิดว่าถ้าพระราชาทรงทราบว่าเราเผาพระผู้เป็นเจ้าของท่าน เราจะมีโทษหนักจึงไปหาฟืน มาคนละท่อนสองท่อนกองใหญ่สุมท่วมพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็จุดไฟ เข้าใจว่าร่างกายคงจะมอดไปหมดแล้วกับฟืนก็เลยเดินกลับ กลับพระราชฐาน แต่ปรากฏว่าพอดีครบเจ็ดวันพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ ปรากฏแม้แต่ผ้าของท่านก็ไม่ไหม้ ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรจากอันตรายจากไฟแม้แต่สักนิดเดียว อาศัยเจตนาดวงหลังที่ตั้งใจเผาพระปัจเจกพุทธเจ้า หญิงห้าร้อยจึงต้องมาถูกเผาในชาตินี้ แต่ความจริงเธอถูกเผามาก่อนแล้วร้อยชาติ เกิดมาร้อยชาติหลังจากท่านนั้นถูกเผามาเรื่อยๆชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพราะเป็นพระอริยเจ้า หลังจากนั้นบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่านางขุทุตรานี่ทำไมจึงได้เป็นหญิงค่อม แล้วเธอก็มีปัญญาดีแล้วทำไมจึงได้เป็นพระโสดาบันเพราะเหตุไรจึงได้เป็นทาสรับใช้เขา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขุจุตรานี่ในการหนึ่งก็เป็นคนรับใช้ของพระเจ้าพรหมทัตนั่นแหละสมัยนั้น และพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มา รับทานคือว่ามาฉลองศรัทธาของพระเจ้าพรหมทัตแปดองค์องค์หนึ่ง ท่านหลังค่อมหลังค่อมหน่อยๆเดินหลังโกงๆหน่อยๆตอนนี้ขุจุตรานี่เป็นคนมีความฉลาด เวลาที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามาคราวใด พระเจ้าพรหมทัตก็ต้องเรียกเธอเข้าไปใช้เพราะเธอเป็นคนคล่องตัวงานดีทุกอย่าง แต่ว่าบรรดาเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยไอ้ในรั้วในวังเนี่ยไปไหนมันลำบาก ต้องได้รับอนุญาตก่อน ยังอยากจะทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าของพระราชาที่มีความเคารพในรูปร่างเป็นยังไง นางขุจุตราก็บอกว่าที่เจ็ดองค์ปกติ แต่มีพิเศษอยู่องค์หนึ่งหลังค่อมค่อม ท่านห่มผ้าแบบนี้จะเอาผ้ามาห่มเฉียงบ่าคล้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วหลังจากนั้นก็ถือขันแทนบาตร ว่าพระผู้เป็นเจ้าเดินหลังค้อมๆแบบนี้แหละ การแสดงลีลาในลีลาของพระปัจเจกพระเจ้าทั้งทั้งที่ไม่มีเจตนาล้อเลียน แต่ออกแบบแบบนั้นฉะนั้นขุจุตราเกิดมาร้อยชาติหลังค่อมทุกชาติ จำให้ดีนะบรรดาท่านพุทธบริษัท กรรมเล็กน้อยแต่แตะต้องพระอริยเจ้า มันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างเดียวกับขุจุตรา หลังจากนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัส ว่าการที่ขุจุตราฟังเทศน์ แล้วก็จำลีลาของพระพุทธเจ้าได้มีปัญญาดีมาก เวลาไปเทศต่อก็เทศในแนวเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีลีลาคล้ายคลึงกัน เป็นที่จับใจของหญิงห้าร้อยมีพระนางสามาวดีเป็นประธาน แล้วก็ฟังเทศจบเดียวได้เป็นพระโสดาบันนั้น ท่านบอกว่าในสมัยนั้นเอง คือพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งแปดองค์ เมื่อรับนิมนต์มาในพระราชนิเวศ เจ้าหน้าที่ถวายข้าวยาคูคือถวายข้าวต้ม ไอ้ข้าวต้มที่เขาใส่บาตรมันกำลังร้อนอยู่ นี่พระผู้เป็นเจ้าทั้งแปดองค์ นำบาตรออกไปมันร้อนนี่มือจับด้วยมือขวาร้อนแล้วก็เปลี่ยนด้วยมือซ้าย มือซ้ายร้อนทนไม่ไหวก็จับด้วยมือขวา นางกุตุตรายเห็นเข้าก็สงสารพระปัจเจกพระเจ้าว่าท่านร้อนมีความลำบาก จึงนำเอากำไลข้อมือแปดคู่ ไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อไปถวายแล้วบอกให้พระเจ้าเจ้ารองก้นบาตร พระปัจเจกพระเจ้าท่านรองก้นบาตรแล้วมันก็ไม่ร้อนถือมีความสุข แต่ท่านก็สงสัยว่ากำไลของเธอเนี่ยค่ามันสูง และตั้งแปดคู่เธอปรารถนาเช่นใด จึงมองดูหน้าเธอเธอทราบความในใจของพระเจ้าพุทธเจ้า นางจึงกล่าวว่าหม่อมฉันขอถวายเป็นของพระคุณเจ้าทุกองค์พระเจ้าค่ะ กำไลนี้ไม่ต้องการคืน มอบให้เป็นสมบัติของผู้เป็นเจ้าเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงรับ แล้วนางก็กล่าวว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ด้วยอำนาจการถวายกำไลกันร้อนอันนี้ขอธรรมนั้นจงเห็นหม่อมฉัน ขอหม่อมฉันจะเห็นธรรมนั้นตามที่พระเจ้าเห็นแล้วได้เถิดพระเจ้าค่ะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็นำเอากำไลนั้นรองบาตรไปวางไปไว้ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง ท่านบอกว่าปัจจุบันนี้กำลังกำไลนั้นยังอยู่ยังไม่มีอันตราย เพราะผลเรื่องความดีอันนี้แหละองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอจึงได้เป็นคนมีปัญญาดีเพราะมีอธิษฐานบารมีเป็นกรณีพิเศษ อธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอฉันจงเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ ท่านก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาเธอก็น้อมรับด้วยความเคารพ นั้นเกิดมาในชาติสุดท้ายเธอจึงเป็นคนมีปัญญาดีรอบคอบทุกอย่าง แล้วก็เมื่อฟังเทศจบเดียวยังได้เป็นพระโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา แล้วก็สามารถถ่ายทอดพระธรรมเทศนาให้คนอื่นเป็นพระโสดาบันได้อีกด้วย แล้วต่อมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเธอเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนา อันนี้ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าและภิกษุสามเณรฟังไว้ให้ดีด้วย เรื่องพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป อย่าไปแตะต้องด้วยได้ในส่วนแห่งความร้าย ควรจะถวายความเคารพในด้านของความดี อย่างนี้ความดีของท่านก็จะสนองเรา ต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เรื่องความเป็นทาส คือนางขุชชุตรานี่เป็นทาสเข้ามาเป็นร้อยชาติเหมือนกัน หลวงว่ามีอาชีพในความเป็นทาส ท่านบอกว่าในสมัยครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จำไม่ได้ไปสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอะไร พูดวันนี้ไม่ได้กลางหนังสือถ้ากลางหนังสือนั้นมันยุ่ง เวลานั้นเธอเป็นลูกของมหาเศรษฐีกำลังจะแต่งตัว ก็พอดีมีนางภิกษุณีองค์หนึ่ง ท่านเป็นพระอรหันต์ แต่เป็นเพื่อนกันกับนางโคสุตรามาก่อนก่อนบวช ก่อนบวชนี่เป็นเพื่อนกัน เข้าใจว่าฐานะคล้ายคลึงกัน แล้วก็รักกันมาก วันหนึ่งท่านมีความคิดถึงนางโคสุตรา จึงเข้ามาเยี่ยมถึงที่บ้าน เวลานั้นเป็นเวลาที่นางโคสุตราจะแต่งตัวพอดี และนางภิกษุณีท่านเข้ามานั่งก็มาคล่อมกับกระเช้าเครื่องแต่งตัว คือนางโคสุตรานั่งตรงนี้ ไอ้กระเช้าเครื่องแต่งตัวอยู่ห่างไปหน่อยนางภิกษุณีมานั่งตรงกลางพอดี และเวลานั้นปรากฏว่าคนรับใช้ของนางขุจุตราขุจุตราไม่ได้อยู่ที่นั่น ก็อยู่ด้วยกันเพียงสองคน ที่ก็ยกมือไหว้นางภิกษุณี ว่าขอประทานอภัยเถิดพระแม่เจ้า กรุณาหยิบกระเช้าเครื่องแต่งตัวส่งให้ฉันด้วยฉันจะแต่งตัว นางภิกษุณีท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็พิจารณา ว่าถ้าเราไม่หยิบให้เธอเธอจะมีความโกรธ ถ้าเธอมีความโกรธเราตายแล้วลงนรกแน่ ต้องตกนรกสิ้นพันปีนรก ไม่ใช่พันปีคน แต่ว่าถ้าเราหยิบให้เธอเธอต้องเป็นคนรับใช้เขา ท่านจึงตัดสินใจว่าการเป็นคนรับใช้น่าดีกว่าเป็นสัตว์นรกมาก เพราะว่าสัตว์นรกจะมีแต่ทุกขเวทนาอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระอรหันต์ ใช้ท่านยังไงยังไงก็ลงอเวจีมหานรกแน่ อเวจีมหานรกไม่จะว่าแต่ไปอยู่พันพันปีนรกเลยแค่ แค่นาทีเดียวนรกก็แย่แล้ว เพราะว่ามันมีหอกตรึงขยับกายไม่ไหวตรึงทุกส่วนหมดไฟพุ่งมาทั้งสี่ทิศทั้งเบื้องทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนเป็นหกทิศ ร่างกายขยับไม่ได้ถูกเผางานไฟก็แรงกว่ากล้ากว่าทุกขุมร้อนก็ร้อนเจ็บก็เจ็บ ฉะนั้นนางภิกษุณีจะมีความเมตตาหยิบกระเช้าให้เธอ อาศัยที่ใช้นางภิกษุณีผู้เป็นพระอรหันต์ นางกุจุตรานั้นจึงต้องเป็นคนรับใช้เข้ามาร้อยชาติเศษ พระองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ตรัสอย่างนี้แล้วต่อไปพระยังถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าคนสองพวกนี้หนึ่งพระนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อย เมื่อก่อนจะตายเป็นอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าก่อนที่เธอจะสิ้นใจบางคนก็ทรงอยู่ในฐานะพระโสดาบัน บางคนก็ขยับขึ้นไปเป็นพระสกิทาคามี บางท่านก็เป็นพระอนาคามี แต่ว่าพระนางบางคณิยาแต่พวกนี้ลงอเวจีมหานรก รวมความไปดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งดีสูงฝ่ายหนึ่งดีต่ำ แล้วพระก็ถามพระพุทธเจ้าว่าทั้งสองคนนี้ พวกไหนที่ชื่อว่าเป็นผู้ตายแล้ว พวกไหนชื่อว่าเป็นผู้ทรงอยู่ สมเด็จพระบรมครูก็ทรงตรัสว่าคณะพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงห้าร้อย จะมีชีวิตอยู่ก็ตามจะตายแล้วก็ตามถือว่าเป็นผู้ทรงอยู่ นั่นหมายความมีความดีทรงอยู่และก็ดีถึงที่สุดคือเป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าสำหรับนางนางมังคลียานั้นจะมีชีวิตอยู่ก็ตามจะตายแล้วก็ตามถือว่าผู้ตายแล้วคือตายจากความดี นี่ละบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินสี ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมแม้แต่เล็กน้อยถ้ากรรมชั่วจงอย่าทำแต่ความดีมากหรือน้อยถ้าทำได้ควรทำเรียบเรียบรัดในการทำเพราะจงอย่าเชื่อว่าชีวิตของเรานี้มันจะยืนยาวอยู่หลายปีหลายเดือนหลายวัน เอาเรื่องแน่นอนกับชีวิตนี้มันไม่ได้ ผมก็ย่ำแย่เหมือนกัน เรื่องราวของนางสามาวดีจะจบผมก็เกือบจบเหมือนกันเพราะมันป่วยมาก อรบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จำไว้ให้ดีว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ เรามองทุกข์ให้พบผมจะไม่อธิบายว่าอะไรเป็นทุกข์บ้าง ถ้าพวกท่านโง่จนถ้าไม่รู้อะไรเป็นทุกข์ ก็ไปสู่อบายภูมิตามความประสงค์ของท่านเถอะ เพราะเราพูดกันอยู่ทุกวันยังไม่เข้าใจในทุกข์ก็หาความสุขไม่ได้อยู่เอง เมื่อเข้าใจในทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบุคคลใดถ้าเห็นทุกข์บุคคลนั้นชื่อว่าเป็น เห็นอริยสัจ แต่บุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นก็เป็นพระอริยเจ้า บุคคลใดเป็นพระอริยเจ้าบุคคลนั้นก็ใกล้ความหมดทุกข์ จะมีความสุขที่สุดในเมื่อจิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ คำว่าสังขารุเปกขาญาณคือการวางเฉยในร่างกาย ให้มีความเข้าใจไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะการกินทุกข์เพราะการหิวทุกข์เพราะการปวดอุจจาระปัสสาวะทุกข์เพราะการแก่ทุกข์ทุกข์เพราะการป่วยไข้ไม่สบาย ทุกข์เพราะการพลัดพรากจากของตัดของชอบใจทุกข์จากความตายเข้ามาถึง ในเมื่อมันเป็นพื้นฐานแห่งการทุกข์เราจะต้องการอะไรมันอีก การตัดกิเลสตัดตัวเดียวที่สกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ที่เราอาศัยชั่วคราวมีอาการสามสิบสอง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ในท่ามกลางมีความตายเป็นที่สุด ถ้าระวังความการเกิดมนุษย์แล้วก็พบกับความทุกข์อย่างนี้ไม่มีอะไรดี จุดที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพาน ขอทุกท่านพยายามกำจัดโลภะความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน กำจัดความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ ทำลายอุปาทานนี้คือความยึดมั่นถือมั่นด้วยปัญญา แล้วทุกท่านจะเข้าพบความดีนั่นคือได้แก่นิพพานโดยเฉพาะทุกท่าน ที่ได้มโนมยิทธิมีกำลังใจจับพระนิพพานได้จับพระนิพพานไว้เป็นปกติ คิดไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระนิพพานอย่างนี้ทุกท่านจะสมความปรารถนาด้วยประการทั้งปวง สัญญาณบอกเวลาหมดแล้วเรื่องราวภาษามาวดีก็จบผมก็เกือบจบกับเรื่องราวภาษามาวดี เห็นว่าวันนี้ฟอดแฟดฟอดแฟดเอาดีไม่ได้เลยก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี